สวัสดีครับ อยู่กับช่อง fun volleyball กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันก่อน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง fun volleyball กันนะครับสำหรับในคลิปนี้ครับผมก็จะพาทุกคนไปดูอันดับโลกกันหน่อยนะครับ อันดับโลกล่าสุดเลย หลังจากที่ไทยเราแพ้เบลเยียมนะครับล่าสุดหนึ่งต่อสามเซตนะครับอย่างน่าเสียดายมากๆเลยครับ มาดูกันว่าไทยในตอนนี้เนี่ยเสียคะแนนไปเท่าไหร่ แล้วก็อยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับของโลกในตอนนี้ ก่อนอื่นก็ต้องพูดถึงเกมในแมตช์นี้กันหน่อยครับ ไทยเราเจอกับเบลเยียม สำหรับในแมตช์นี้เนี่ยไทยเรามาในชุดสีน้ำเงินนะครับ ส่วนเบลเยียมมาในชุดสีแดง เกมนี้เนี่ยในเซตแรกนะครับ แต้มนี่ก็สูสีกันมากๆ หัวเสาไทยก็โค้ชอ๊อตนะครับใช้เป็นเพียวแล้วก็วาริสราครับสองคนนี้ก็ทำแต้มไม่ค่อยได้นะครับในเซตแรกติดบล็อกบ้างแล้วก็ตีไม่ตายบ้างนะครับ แต่ว่ายังดีที่มีบอลเร็วแล้วก็บีหลังที่ช่วยกันทำแต้มแต่สุดท้ายก็ต้านไม่ไหวนะครับ แพ้เลยทำให้แพ้ไปในเซตแรกครับ พอมาในเซตที่สองเนี่ยโค้ชก็พยายามแก้เกมแล้วนะครับ เอายูฟ่าดนพรเนี่ยลงมาแทนวริศราครับ แต่ก็ต้านเบลเยียมไม่ไหวอยู่ดีครับ พอมาในเซตที่สาม เซตนี้ต้องบอกว่าโค้ชออสนี่ก็มีการสลับปรับเปลี่ยนผู้เล่นนะครับ ให้สำรองลงมาเพียบเลยครับ ทุกคนก็ช่วยกันทำแต้มครับ ทั้งยูฟ่าแนน ไก่โมเมนะครับ เซตนี้ต้องบอกว่านุกนิกครับต้องชื่นชมเลยทีเดียวเพราะว่ากล้าเซตบอลนะครับ แล้วก็มาแทนพรพรรณทำให้ไทยเนี่ยสามารถปาดชนะเบลเยียมไปได้ในเซตที่สามนะครับ และสุดท้ายในเซตที่สี่ครับไทยเราเนี่ยเริ่มต้นได้ดีเลยทีเดียวนำตลอดนะครับในช่วงต้นเซตแต่ก็มาพลาดเองในช่วงท้ายเซตครับก็เลยทำให้สุดท้ายก็แพ้เบลเยียมไปนะครับในแมตช์นี้โดนลูกตบของบิทเฮอร์บอทนะครับสำหรับลูกสุดท้ายก็เกมนี้เลยแพ้ไปสามต่อหนึ่งเซตนะครับน่าเสียดายคือก่อนเกมเนี่ยเราก็คาดกันนะครับว่าไทยเราก็น่าจะเอาชนะเบลเยียมไปได้อย่างแน่นอน แต่ผลที่ออกมาก็คือต้องยอมรับนะครับไทยเราแพ้ แต่ยังไงก็ต้องรอเชียร์สาวไทยเรากันต่อไปนะครับเพราะว่ายังมีอีกหลายนัดเลยนะให้เรารอชมรอลุ้นแล้วก็รอเชียร์ครับนี่ก็เป็น top score ของทีมนะครับสำหรับเกมนี้ ทีมของเบลเยียมเนี่ยคน top score ก็คือบิทเฮอร์บอทนะครับกัปตันทีมทำไปสามสิบแต้มเลยตบไปยี่สิบเก้าแล้วก็บล็อกไปหนึ่งนะครับส่วนทีมไทยเรานะครับก็จะเป็นตามนี้เลยคนที่ทำแต้มสูงสุดก็คือทัดดาวนะครับทำไปสิบแปดแต้มธนชาสิบสามดนพรสิบเอ็ดพิมพิชยาสิบเอ็ดเหมือนกันวิมลรัตน์เก้าหัตถยาสี่ชชุออนสามดูครับชชุออนเนี่ยขนาดยังเจ็บนะครับแต่ว่าก็ยังสามารถลงมาช่วยทีมได้แล้วก็ทำไปสามแต้มนะครับในแมตช์นี้ตบหนึ่งนะครับบล็อกหนึ่งแล้วก็เสิร์ฟหนึ่งสุดยอดเลยครับก็ถ้าบุ๋มบิ๋มสมบูรณ์เนี่ยก็มีโอกาสจะชนะเบลเยียมได้นะครับในแมตช์นี้น่าเสียดายพรพันธ์ทำไปสองวริศราสองแล้วก็อัชราพรสองครับก็วริศรากับอัชราพรเนี่ยฟอร์มอาจจะยังไม่ค่อยดีนะครับใน ในนัดนี้แล้วก็นัดก่อนที่เจอโปแลนด์ด้วย ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ สอง คนนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไม่ให้เสียเวลาเรามาเช็คอันดับโลกในตอนนี้กันเลยดีกว่าครับ มาดูกันว่าไทยอันดับโลกในตอนนี้อยู่อันดับที่เท่าไหร่ หลังจากที่แพ้เบลเยียมนะครับ มีคะแนนสะสม คะแนนลดไปเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาเช็คเลยดีกว่าครับ จะเป็นตามนี้เลยครับนี่เลยสำหรับอันดับที่หนึ่งตอนนี้เป็นอิตาลีนะครับ มี สี่ร้อยสี่สิบสอง แต้ม อันดับสองบราซิลครับ มี สี่ร้อยแปด คะแนน ต่อมาอันดับสามเป็น ยู เอส เอ ครับ มี สามร้อยห้าสิบหก ยู เอส เอ เนี่ยล่าสุดก็ในสนามแรกเนี่ยส่งชุดเด็กมานะครับ โดนอิตาลีทุบไปยับเลยทีเดียว อันดับสี่เป็นจีนนะครับ มี สามร้อยห้าสิบสอง ห้าเป็นตุรกีนะครับ มี สามร้อยห้าสิบสอง เหมือนกัน ตุรกีสนามแรกก็ไม่มีวากัส ไม่มีคาราเคิร์ตนะครับ ต่อมาอันดับหกเป็นโปแลนด์ครับ มี สามร้อยห้าสิบสอง เหมือนกัน เจ็ดเป็นญี่ปุ่นครับ มี สามร้อยสามสิบสอง ญี่ปุ่นนี่ชอบมากเลยครับ ล่าสุดเนี่ยเจอเนเธอร์แลนด์เนาะ ทุบเนเธอร์แลนด์ไป สามต่อศูนย์ เซตเลยนะครับ คือความสูงไม่เป็นปัญหากับญี่ปุ่นเลยนะครับ สุดยอดจริงๆ ทั้งตัวหลักของเขา สาม คนเนี่ย ตัวทำแต้มก็คือมีมายูนะครับ วาดะ แล้วก็ซาโตะ สาม คนนี้คือ โอ้โห ตบหนักทุกคนเลยนะครับ สุดยอด ต่อมาอันดับแปดเป็นแคนาดานะครับ มี สองร้อยแปดสิบสี่ เราก็ได้เห็นแคนาดาภายใต้การคุมทีมของกุยเดติแล้วนะครับ ล่าสุดวันนี้ก็พาทีมแคนาดาเนี่ยชนะทางบัลแกเรียไป สามต่อสอง เซตนะครับ สุดมันมากๆเลยเนาะ เก้าเป็นเนเธอร์แลนด์ครับ มี สองร้อยเจ็ดสิบหก สิบเป็นเซอร์เบีย มี สองร้อยเจ็ดสิบสี่ สิบเอ็ดโดมินิกันนะครับ มี สองร้อยหกสิบหก สิบสองเยอรมนีนะครับ สองร้อยยี่สิบหก แล้วก็ สิบสาม ครับ เป็นวอลเลย์บอลเบลเยียม มี หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะครับ โอ้โห ตอนนี้เบลเยียมขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบสาม แล้วนะครับ สิบสี่ ก็เป็นวอลเลย์บอลเช็กครับ มี หนึ่งร้อยแปดสิบแปด โอ้โห ไทยเราก็อยู่อันดับที่ สิบห้า นั่นเองครับ นี่เลย อันดับที่ สิบห้า ก็คือไทยมี หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ครับ หล่นลงมาแล้วนะครับ สำหรับวอลเลย์บอลไทยตกมาอยู่อันดับที่ สิบห้า เนาะ ก่อนหน้าที่จะแข่งเบลเยียมเนี่ยอยู่อันดับที่ สิบสาม ครับ ตอนนี้แพ้เบลเยียมก็เลยตกลงมาโดนเบลเยียมแซง แล้วก็โดนเช็กแซงด้วยนะครับ คือไทยเราแพ้เบลเยียมล่าสุดเนี่ย คะแนนก็ลดลงไป เจ็ดจุดเจ็ดสอง คะแนนครับ โอ้โห น่าเสียดายนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็รอลุ้นแล้วก็รอเชียร์กันต่อไปเนาะ สิบหก เป็นปอร์โตริโก สิบเจ็ด อาร์เจนตินา สิบแปด ยูเครน สิบเก้า ฝรั่งเศสครับ ฝรั่งเศสในไทยก็จะเจอกันในนัดที่สี่นะครับ นัดสุดท้ายในสนามแรกเนาะ ก็รอเชียร์กันด้วยนะครับ แล้วก็ ยี่สิบ เป็นบัลแกเรีย ส่วนเกาหลีนะครับ อยู่อันดับที่ สามสิบห้า ครับ มี หนึ่งร้อย คะแนน สรุปคือไทยอยู่อันดับที่ สิบห้า นะครับ มี หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ หลังจากที่แพ้เบลเยียมเนี่ย ก็โดนทางเบลเยียมแล้วก็เช็กแซงนะครับ คะแนนก็ลดลงไป เจ็ดจุดเจ็ดสอง คะแนนครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยเนาะ น่าเสียดายมากเลยนะครับ คือเราก็คิดว่าไทยน่าจะชนะ แต่ผลที่ออกมาคือไทยแพ้เนาะ ต้องยอมรับ ก็มารอลุ้นกันต่อนะครับ ในวันพรุ่งนี้จะเจอกับตุรกีเนาะ ฝากรอชมแล้วก็รอเชียร์กันด้วยครับ มีอีกสองนัดก็คือเจอตุรกีแล้วก็เจอ ฝรั่งเศสนะครับในสนามแรก แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีเวลาพักนะครับ เพื่อไปแข่งต่อในสนามที่สองเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นตามนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ